โอ้ยสิไปอย่างน้อพ่อเอาเอ้ย คือเห็นยางลบไปลบมาหลายเที่ยวแล้ว
อันข่อยสิไปเมืองกะลีกะลาดตัว
เนาะ เมืองกะลิกะลาด
เออ
โอ้ยอยู่ใส่นอบาด
โอ้ยมันเป็นสถานที่ มองคนบ่ทองผีบ่เที่ยว
เอา
แล้วข่อยต้องเฝ้าเดินทางไปเพราะว่าข่อยมีภารกิจสำคัญ
ภารกิจอหย่างมาเว้าให้ข่อยฟังกันนะ
โอ้ยข่อยก็เฝ้าได้
เป็นจังไดคือเห็นยางลบไปลบมาหลายเที่ยวแล้ว
โอ้ข่อยหาทางไปเมืองกะลีกะลาดบ่เห็น ข่อยย่างลบไปลบมาอยู่นี่หลายเที่ยวแล้ว บางสองสามมื้อนี่ข่อยก็ไปหลงอยู่พุ่น
อยู่ไส
โอ้ทางอุบลพุ่นหลงอำนาจ
โอ้ยไปฮอดอุบลพุ่น
เออ
ไปหลงอำนาจ
เออไปหลงอำนาจอยู่ปีกว่าพุ่นน่ะอุ้ยข่อยละเสียเวลา
โอ้ยบ่ว่าแล้วคันหลงอำนาจบ่ได้ รู้สึกง่ายปานใดเด้
เออจังว่าข่อยหู้ตัวนี่แล้วข่อยก็เลย หาทางออกมาได้นี่
เออ
บัดนี้ข่อยมาแถวนี้ข่อยก็ หาทางไปบ่ได้จังว่าข่อยย่างลบไปลบมาอยู่นี่
โอ้ยมันอยู่ไสแล้วเมืองอันนั้นแม่เจ้าสิไปเฮ็ดหยังล่ะ
โอ้ยข่อย อันเบาตาเฮาเนาะ ข่อยคือผู้ถูกเลือกตัว
เจ้าเป็นผู้ถูกเลือก
เออเพราะว่าพระเจ้าเพิ่นเป็นผู้เลือกข่อยข่อยเป็นสาวกเพิ่นได้
แม่นบ่เนาะ
ข่อยต้องนำภารกิจอันสำคัญนี่ไปเมืองกะลีกะลาด เพราะว่าข่อยนี่เป็นลูกศิษย์รุ่นที่ ห้าร้อยกว่าแล้วได้
โอ้
ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นได้
ปาดปานนั้น
เพราะฉะนั้นข่อยต้องเฝ้าไป เพราะว่ามันเป็นภารกิจอันสำคัญ
เพิ่นใส่เจ้าไปเฮ็ดอีหยัง
เว้ย ที่จริงข่อยบ่อยากเว้าได้
โอ้ยเว้าข่อยฟังแน่
อันนี้ถือว่าเจ้าอยากรู้ข่อยสิเว้าสู่ฟัง
เออ
ที่ผ่านมาข่อยบ่เคยเว้าให้ผู้ใดฟังเลย
อือข่อยก็สิบ่เว้าใส่ไปใส่มาใส่ดอก เรื่องเล่าวมันเป็นจังได
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญของมนุษย์โลก
แสดงว่าภารกิจสำคัญนี่เนาะ
มันเกี่ยวกับความอยู่รอดของมนุษย์โลกเฮา
ปาดปานนั้นนะ
เออ ถ้าภารกิจนี้บ่สำเร็จบ้านเมืองเฮาก็สิเดือดร้อนเจ้าสังเกตเมืองบ่ว่าซุมื้อนี้เฮาอยู่ด้วยความยากลำบากอยู่ด้วยความเดือดร้อน
ความวุ่นวายของโลกมนุษย์
ความวุ่นวายของมนุษย์มนา
เออ
มีแต่ฆ่าฟันลั่นแท่งกัน หลอกลวงกันต้มตุ๋นกันมีสารพัด
โอ้ยมันแม่นคือความเจ้าว่านั่นล่ะ
เออ อันภารกิจนี่มันดำเนินมาตั้งแต่หลายศตวรรษแล้ว ตั้งแต่ปู่สังกษาญาสังกสี แต่ว่าก็เจ้าเฮ็ดบ่สำเร็จ
ว่าสั่นเถอะ
เออ เพราะว่ามันมีคนเดินทางไปฮอดแล้วเมืองกะลีกะลาท่าน แต่ว่าเฮ็ดภารกิจบ่สำเร็จ ภารกิจมันก็เลยต้องส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ข้อยก็จะต้องเดินทางไปพุ่น เพื่อที่ไปทำภารกิจให้มันแล้ว
เจ้าสิไปฮอดบ่ละบาด
ถ้าไปบ่ฮอดก็ต้องมีสาวกคนต่อไป มันต้องสืบทอดกันเป็นรุ่นๆได้จากอยู่ไสละเมืองกะลีกะลาดก็ได้
โอ้
มันมีของสำคัญที่ข้อยต้องนำไป
มันคือหยังล่ะของสำคัญ
มันเป็นกุญแจ
กุญแจ
กุญแจตัวผู้
อือ
ต้องเอาไปซุบใส่กับกุญแจตัวเมีย ซึ่งมันอยู่พุ่น พอเอาสองอย่างซุบใส่กันแล้ว มนุษย์เฮาก็สิมีความปลอดภัย
โอ้
บ้านเมืองก็สิหลุดจากคำสาป มันจะถูกไขออกมา
อืม
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีเบิด แต่ว่าต้องนำสองสิ่งนี่ไปซุบใส่กันซะก่อน
โอ้
กุญแจนั่น
เอาว่าอยู่นี่อันกุญแจนี่อยู่น้ำเจ้าติ
เออ อยู่ในนี่ข้อยรักษาไว้เท่ากับชีวิตข้อยเลย รุ่นพี่เพิ่นส่งต่อมา ถ้าข้อยเป็นหยังไปข้อยก็ต้องส่งให้ศิษย์รุ่นต่อไป
โอ้ข่อยคืออยากเห็นแต่ละกุญแจเจ้าข่อยเบิ่งได้อยู่บ่
เมืองใดแต่ว่าเจ้าอย่าปาก เพราะว่ามันเป็นของสำคัญ ของที่องค์เทพเพิ่นให้มา
โอ้
นี่แหละคือกุญแจ
เนี่ย
เออ
เอากุญแจยังคือเป็นจังซี่
นี่แหละกุญแจตัวผู้
โอ้ย
ต้องไปซุบใส่กับกุญแจตัวเมีย แล้วมนุษย์เฮาสิรอด
ว่าสั่น
เออบ่จังสั้นโลกที่ถึงจุดอวสาน เจ้าอย่าดูถูกมันสิคล้ายๆประหลัดขิก มันมีเรื่องเล่ามา เจ้าอยากฟังบ่
โอ้มันมีเรื่อง
ตั้งแต่อดีตกาล
เอาเว้า
ตั้งแต่รุ่นพี่รุ่นแรกพุ่น
อืม
อันสมัยแต่กี้หั่น พระฤาษีนี่เพิ่นเป็นผู้ถูกรับเลือกจากองค์เทพ อาให้นำกุญแจนี่ เดินทางไปเมืองกะลีกะลาด แต่พอพระฤาษีนี่เพิ่นบ่สามารถเดินทางไปได้ เพราะว่าเพิ่นติดภารกิจ เพิ่นก็เลยมอบภารกิจให้ลูกศิษย์คนหนึ่ง เออ ซึ่งเพิ่นไว้ใจ ให้นำเอากุญแจนี่ไป ไปซุบใส่กับกุญแจตัวเมียอยู่พุ่น บัดนี้ เนื่องจากกุญแจตอนนั้นนั่นเว้ยมันใหญ่กว่านี้ได้ เว้ยซ้ำขาผู้แล้ว
ปัดทุ
เออกุญแจดอกนั่นน่ะ
อืม
เนื่องจากมันใหญ่ บวกกับ หนทางที่จะไปเนี่ยมันไกล
เออ
อันพระฤาษีนี่เพิ่นย่าน กุญแจเนี่ยมันสิโตเหียเสียหาย
เออ
อันย่านลูกศิษย์นี่รักษากุญแจบ่ได้
ย่านไปบ่ฮอด
เออเพิ่นก็เลยเสกคาถาใส่ เสกคาถาใส่ให้มันติดอยู่ในตัว เออเสื่องไว้ในผ้า
เสียจังไหนบาด
เอาไว้จังซี่เลย
เอา
เอาเสกให้ติดตัวไว้
บุย
เพื่อป้องกันบ่ให้มันหาย บาดนี้เพิ่นก็มอบคาถาบทหนึ่งให้ไว้
เออ
แล้วก็ยัดใส่ ไว้ในถุงยามนี่
โอ้ให้คาถาไปพร้อม
เออถ้าไปฮอดพุ่นแล้วก็ต้องท่องคาถาบทนี้ก็สิหลุดออกมา แล้วจังนำไปซุบใส่
เป็นยังไงล่ะ
กุญแจตัวเมีย กล่าวถึงศิษย์พี่คนนั้น
อืม
มีความมานะอดทน เขาเอิ่นว่ามีความเพียรพยายาม
โอ้
สามารถเดินทางไปฮอดเมืองกะลีกะลาด
โอ้
พ่อไปฮอด เห็นกุญแจตัวเมียแล้ว พัด หาอันนั้นบ่เห็นบัดเนี่ย
หาหยังล่ะ
บทสวดคาถาที่พระฤาษีเพิ่นเอาให้หัน
โอ้คาถา
ที่เสกแล้วให้มันหลุดออกหัน
เออ
เออหาบ่เห็นครับ
เออ
เออมันก็เลยติดตัวรุ่นพี่อยู่จังสั้นล่ะ
<laughs> กุญแจนั่น
เออกุญแจไม่ได้ที่สุดแต่กันก็ต้องเฮ็ดจังซี่เอาเนาะ เออ มันภารกิจนั่นก็เลยบ่สำเร็จ
โอ้ โอ
แต่ว่ามันก็ได้อยู่ระดับหนึ่ง
้ โอ้ขอกะเขาก็
แต่ว่ามันเป็นความทรมานของเงิน ศิษย์รุ่นพี่
โอ้
เออบัดนี้องค์เทพเพิ่นก็เลยมอบกุญแจดอกไม้มาให้
เนี่ยน้ำเจ้านี่
เออนี่ล่ะ คอยก็จะต้องนำไปพุ่นละเมืองกะลีกะลาด
โอ้ยสิน้ำไปหอดบ่นอบัดนี้เนาะ
ก็เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์โลกเฮา
โอ้
เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขได
อืม
เออเพราะฉะนั้นที่เจ้าเห็นข่อยย่างไปย่างมานี่เพราะว่าข่อยหลงทางซื่อๆดอกเว้ยแต่บ่จังซั่นข่อยไปฮอดไกลแล้ว เออบ่แล้วข่อยก็สิเฝ้าไปได้
ข้อยเห็นย่างลบไปลบมาอยู่นี่หลายรอบแล้ว
เออ เอาข่อยหลงทางตัวหัน
เออ
เฮ้ยบางเทื่อข่อยก็ สับสนเนาะ
อืม
เออเนื่องจากมนุษย์โลกเฮามันหลายซุมื้อนี่ถนนหนทางก็จักไปจังไดมาจังไดแน่
อุ้ย
บัดนี้ข่อยไปเห็นอันนึงข่อยก็งงอยู่
เห็นหยังล่ะ
อันแนวข่อยก็บ่ค่อยได้เห็นเขาในเมืองเนาะ
เออ
อันป้ายจราจรหั่นน่ะ
โอ
อัน้ลูกศรมันซี้ลงมัน มันใต้จังซี่แม่เขาว่ามันต้องมุดดินลงบ่คือจังได
ตรงไฟตัวนั้น
เอาตรงไปก็สิซี้ลงดินเพิ่น
<laughs> เสียเขาชี้ขึ้นฟ้าพุ่นบอก
ซี้กันฟ้าก็มีบัดนี้เขาว่าห้วย
เออ
โอ้ยบ่แม่นแล้วเดี๋ยวว่าสนุกเขาก็เล่นในยางเอานั่นแหละ
โอ้ย โอ้ย่างเอา
เออ ขี่รถบ่ได้ดอกมัน ไปคือข่อยว่านี่แหละมันต้องให้ขึ้นฟ้ากับลงดินพุ่นเนาะ
เอาไปไปฟ้าไปมันสิบ่ฮอด โอ้ ของแท้ตัวนี้อุ้ยว่าแม่นบอกกับพี่บ้า
ของสำคัญลืมบ่ได้